ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนเลยนะคะ ในวันนี้ก็มาพบกับครูแตงเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง การแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนนะคะ การแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนนะคะ มีลักษณะการแต่งแบบใดนะคะแล้วก็มีกลอนแบบใดบ้างนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันในเรื่องของกลอนกันเลยนะคะ การแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนนะคะ กลอนนะคะมีชื่อแตกต่างกันไปตามลักษณะเฉพาะของข้อบังคับในการประพันธ์นะคะ1นะคะ เรียกตามจำนวนคำในวรรคนะคะกลอนที่เรียกชื่อตามคำจำนวนในวรรคเนี่ยได้แก่กลอน4กลอน6แล้วก็กลอน8นะคะ กลอน4คืออะไร กลอน4คือกลอนที่แต่งให้วรรคหนึ่งมีอีก4คำนะคะ นิยมแบ่งอ่านวรรคละ2ช่วง ช่วงละ2คำนะคะ นั่นคือกลอน4นะคะ ดังตัวอย่างที่ได้ยกขึ้นมานะคะ ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นบนฟ้า แสงนวลเย็นตา พาใจหฤหัน ชักชวนเพื่อนยามาเล่นร่วมกันนะคะ อันนี้เป็น ตัวอย่างกลอน4นะคะ กลอน6คืออะไร กลอน6นะคะ คือกลอนที่แต่งให้วรรคหนึ่งนะคะ มี6คำ นิยมอ่านวรรคลำ นะคะ3ช่วงนะคะ ช่วงละ2คำนะคะ2 1เป็น2ตรองไว้ กลอน6ยกให้คู่2หาคำงดงามทำนอง สอดคล้องขานรับจับวาง อันนี้เป็นตัวอย่างของกลอน6นะคะ ต่อไป กลอน8นะคะ คือกลอนที่แต่งให้วรรคหนึ่งมี8คำ นิยมอ่านวรรคละ3ช่วง ช่วงละ3คำนะคะ2คำและ3คำตามลำดับนะคะ เรื่องการกลอน อ่อนด้อย ค่อยๆหัด แม้นอึดอัดขัดใจอย่าไปเลี่ยงนะคะ ทีละวรรคถักถ้อยนำร้อยเรียงนะคะ แม้ไม่เคยเยี่ยงเขาจะเศร้าใหญ่ อันนี้เป็นตัวอย่างกลอน8นะคะ คำเรียกกลอนนะคะ เรียกตามการกำหนดคำในวรรคสลับนะคะ ก่อนที่แต่งโดยกำหนดคำในวรรคสลับเนี่ย ได้แก่กลอนสักวา กลอนดอกสร้อยนะคะ แล้วก็กลอนเสภา และก็กลอนบทละครนะคะ กลอนดอกสร้อยคืออะไร กลอนดอกสร้อยนะคะ เป็นกลอนที่กำหนดให้วรรคสดับมี4คำ และคำที่2เป็นคำว่าเอ๋ยนะคะ หรือเอ่ย เช่น เด็กเอ๋ย เด็กน้อย กลอนดอกสร้อยบทหนึ่งมี4บาทนะคะ และจบบทด้วยคำว่าเอ่ยนะคะ เช่นเดียวกับกลอนสักวานะคะ แต่กลอนสักวาจะแตกต่างก็คือกลอนสักวาจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวานะคะสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอมกลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอมอาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลมนะคะ กลอนสักวาเป็นกลอนที่ใช้คำว่าสักวาเป็นคำขึ้นต้นช่วงแรกของวรรคสดับนะคะกลอนสักวาเนี่ยแต่งบทละ4บาทและจบด้วยบทสักวาด้วยคำว่าเอ่ยนะคะ อย่างเช่นบทหนึ่งที่ได้ยกมาก็คือแมวเอ๋ยแมวขโมยดูซูบซีดอิดโรยเสียนักหนาเด็กชายเก่งคนดีมีเมตตาให้ข้าวปลาอิ่มหนำแสนสำราญนะคะ กลอนเสภากลอนเสภาคือ เป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งนะคะซึ่งแต่งเพื่อใช้ขับเพราะใช้เป็นกลอนขับนะคะจึงกำหนดคำไม่แน่นอนมุ่งการขับเสภาเป็นสำคัญนะคะจึงใช้คำ7คำถึง9คำเนี่ยการส่งสัมผัสนอกเหมือนกับกลอนสุภาพแต่ไม่บังคับนะคะหรือห้ามเสียงสูงต่ำนะคะตามจำนวนคำแต่ละวรรคอยู่ในเกณฑ์กลอน7-9นะคะเช่นเสภาขุนช้างขุนแผนนะคะ กลอนเสภาดังตัวอย่างก็คือเจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจากต้องพลัดพรากแม่ไปเพราะไอ้ขุน เที่ยวหาบอกขอให้นะเดชะบุญไม่ลืมคุณ นะคะอันนี้คือกลอนเสภาตัวอย่างนะคะกลอนบทละครเป็นกลอนที่แต่งเป็นเรื่องราวนะคะซึ่งอาจใช้แสดงละครได้นะคะกลอนบทละครเนี่ยมีการกำหนดให้คำขึ้นต้นบทในวรรคสดับแตกต่างกันหลายแบบนะคะเพื่อแสดงลักษณะต่างๆเช่น มาจะกล่าวบทไปใช้เมื่อเริ่มเรื่องขึ้นตอนใหม่นะคะเมื่อนั้นเมื่อกล่าวถึงตัวละครที่เป็นกษัตริย์นะคะ กลอนบทละครตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อนั้นพระอิศวรบรมรังสรรค์เห็นนนทกโศกาจาบันพระทรงทันให้คิดเมตตาจึงมีเทวราชบรรหารเองต้องการสิ่งไรจงเร่งว่า นะคะอันนี้คือกลบทละครนะคะที่เราได้เรียนไปในเรื่องบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนะคะ ต่อไปเรียกตามจุดประสงค์ของการนำกลอนไปใช้นะคะการนำกลอนไปใช้เนี่ยมีจุดประสงค์อยู่2อย่างคือนำไปใช้ขับร้องเช่น กลอนที่นำไปใช้ขับร้องมีอะไรบ้างนะคะกลอนดอกสร้อยกลอนสักวากลอนบทละครนะคะกลอนเพลงพื้นบ้านแล้วก็นำไปใช้อ่านอย่างเช่นกลอนนิราศนะคะกลอนนิราศคืออะไรกลอนนิราศคือ คำกลอนที่แต่งขึ้นนะคะเพื่อเล่าเรื่องการเดินทางไปยังแห่งใดแห่งหนึ่งโดยรำพันถึงการจากคนที่รักไปยังแห่งนั้นนะคะและไม่จำเป็นว่าคนที่รักจะมีตัวตนจริงหรือไม่นะคะ การประพันธ์เนี่ยต้องใช้ศิลปะในการรำพันให้ไพเราะกินใจผู้อ่านนะคะกลอนนิราศเนี่ยที่นิยมว่าแต่งดีได้นะคะได้แก่นะคะนิราศของสุนทรภู่นะคะเช่นนิราศภูเขาทองนิราศพระบาทเป็นต้นนะคะ กลอนนิราศเนี่ยมีลักษณะบังคับอย่างกลอน ที่ว่า อย่างกลอนนะคะทั่วไปนะคะ กลอนนิราศมีลักษณะบังคับอย่างกลอนทั่วไปนะคะกำหนดลักษณะ เฉพาะเช่นเดียวกับกลอนเพลงยาวก็คือขึ้นต้นด้วยวรรครับและลงท้ายด้วยคำว่าบทด้วยคำว่าเอยนะคะขึ้นต้นด้วยวรรครับและลงท้ายบทด้วยคำว่าเอยนะคะเดือน11เสร็จธุระ พระวสา รับกฐินพินโยโมทนาชุลีลาลงเรือนเหลืออาลัยนะคะนี่เป็นตัวอย่าง กลอนเพลงยาวกลอนเพลงยาวคือใช้เป็นจดหมายโต้ตอบระหว่างชายหญิงนะคะกลอนเพลงยาวปรากฏขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายได้แก่เพลงยาวพระราชนิพนธ์เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรนะคะที่กล่าวกันว่าทรงนิพนธ์ให้แก่เจ้าฟ้าสังวาลนะคะกลอนเพลงยาวเนี่ยเป็นกลอนที่บังคับบทขึ้นต้นด้วยวรรครับในบทแรกส่วนบทต่อๆไปเนี่ยคงมี4วรรคตลอดนะคะสัมผัสเป็นแบบกลอนสุภาพนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างกลอนเพลงยาวนะคะ ปางพี่มาศ หมายสมานสุมานสมรดังหมายดวงหมายเดือนดารากรอันลอยพื้นอัมพรพโยมพราย แม้พี่เหินเดินได้ในเวหาถึงจะมาดก็ไม่เสียซึ่งแรงหมายมิได้ชมก็พอได้ดำเนินชายนะคะอันนี้เป็น
ค่ะเมื่อกี้ก็นะคะก็เป็นสำหรับกลอนเพลงยาวนะคะที่ได้ยกตัวอย่างไปให้นักเรียนได้ ฟังกันเมื่อกี้นะคะได้อ่านให้นักเรียนฟังนะคะเรามาทบทวนทำความเข้าใจนะคะกับการแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนนะคะมาทบทวนกันว่าร้อยกรองคืออะไรนะคะร้อยกรองคืออะไรจากได้อธิบายไปแล้วครูก็จะอธิบายนะคะซ้ำนะคะให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจนะคะ
ร้อยกองคือข้อความที่แต่งขึ้นอย่างไพเราะสลัดสลวยนะคะมีข้อบังคับในการแต่งเรียกว่าฉันทลักษณ์นะคะ มีชื่อเรียกได้อีก3ชื่อก็คือ1คำประพันธ์2กวีวจนะแล้วก็3การนะคะ ฉันทลักษณ์ในการแต่งร้อยกองมีดังต่อไปนี้คือ1คณะคณะคือจำนวนคำวรรคบาทบทนะคะในร้อยกองแต่ละประเภทนะคะเช่นกล8 1บทมี2คำกลอน1คำกลอนมี2วรรค1วรรคมี7-9คำเป็นต้นนะคะอันนี้คือลักษณะของคณะนะคะต่อไป2สัมผัส สัมผัสคืออะไรสัมผัสคือคำคล้องจองของเสียงสระหรือพยัญชนะนะคะสัมผัสสระเช่นถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมงสัมผัสพยัญชนะอักษรอย่างเช่นบุรุษระริกขยิกต้อนนารีรำร่อนระเริงร่านะคะสัมผัสในนะคะเป็นสัมผัสสระหรือพยัญชนะนะคะ ในวรรคเดียวกันทำให้เกิดความไพเราะมากขึ้นนะคะสัมผัสนอกเป็นสัมผัสสระนอกวรรคนะคะตามข้อบังคับซึ่งร้อยกองทุกประเภทเนี่ยจะต้องมีนะคะ ต่อไปคำเอกคำโทนะคะคำเอก คือคำที่มีรูปวรรณยุกต์เอกนะคะเช่นแม่ป่านะคะใช้คำตายแทนได้เช่นมากเหตุนกเป็นต้นนะคะส่วนคำโทคือคำที่มีรูปวรรณยุกต์โทนะคะเช่นป้าน้องแท้เป็นต้นนะคะข้อนี้เนี่ยใช้บังคับในโคลงและก็ร่ายนะคะ4คำครุนะคะหรือว่าระหุนะคะคำครุออกเสียงหนักคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวหรือคำที่มีตัวสะกดเช่นมาเป็นจากดีเป็นต้นนะคะคำระหุเป็นคำที่ออกเสียงเบานะคะคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกดเช่นเกาะกะบอหรือมิเป็นต้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยบังคับในร้อยกองประเภทฉันเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะร้อยกองมี5ประเภทดังนี้นะคะ1กาบกาบมีข้อบังคับ2อย่างคือ1คณะ2สัมผัสแล้วก็มี3ชนิดนะคะกาบมีทั้งหมด3ชนิด1กาบยานี11มีคณะดังนี้1บทมี2บาท1บาทวรรคหน้ามี5คำวรรคหลังมี6คำอย่างเช่นตัวอย่างในสไลด์ที่ครูได้ให้นักเรียนดูนี้นะคะเป็นตัวอย่างของกาบยานี11นะคะ ให้นักเรียนนะคะจงเขียนแผนผังกาบยานี11นะคะนำสมุดแล้วก็ปากกาขึ้นมาดูซิว่าที่ครูได้อธิบายไปว่าแผนผังกาบยานี11ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะนักเรียนลองร่างขึ้นมาเลยนะคะ2กาบฉบัง16นะคะกาบฉบัง16ในสไลด์อาจจะมีตัวสะกดผิดบ้างไปนะคะมีคณะดังนี้คือ1บทมี2บาทรวม3วรรค วรรคที่1มี6คำวรรคที่2มี4คำและก็วรรคที่3มี6คำนะคะเช่นตัวอย่างกาบฉบัง16นะคะดังที่ครูนะคะได้ให้ตัวอย่าง ในสไลด์นี้นักเรียนลองอ่านดูได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนลงในสมุดเลยว่าแผนผังกาบฉบัง16มีลักษณะ เป็นอย่างไรบ้างให้เขียนแผนผังออกมานะคะ ต่อไปข้อ 3 กาพย์สุรางคนาง28 มีคณะดังนี้ 1 บทมี 2 บาท บาทแรกมี 3 วรรค บาทที่ 2 มี 4 วรรค วรรคละ 4 คำ เช่นตัวอย่างกาพย์สุรางคนาง28 ที่ครูได้ให้ดูในสไลด์นี้เลยนะคะ นักเรียนลองเขียนแผนผังกาพย์สุรางคนาง28 ให้ครูดูนะคะ ลงในสมุดทดสอบตัวเองได้เลยนะคะ ว่านักเรียนจำได้ไหมว่าแผนผังกาพย์สุรางคนาง28 มีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปกลอนนะคะ เป็นเรื่องที่เราจะเรียนเข้มข้นในเรื่องนี้นะคะ ได้อธิบายไปแล้วในข้างต้นนะคะ ส่วนต้นๆ แล้วก็จะทบทวนให้นักเรียนอีกหนึ่งรอบนะคะ กลอนมีข้อบังคับ 1 คณะ 2 สัมผัส และ 3 เสียงวรรณยุกต์ มีดังนี้นะคะ 1 กลอน 4 กลอน 4 ดังตัวอย่างที่ครูได้ยกมา วันนี้ภูมิใจที่ได้มาเห็นพบน้องเนื้อเย็นมาเป็นเพื่อนกัน ได้ร่วมกันคิดด้วยจิตมุ่งมั่นเหนื่อยล้าฝ่าฟันสร้างสรรค์ความดี อันนี้เป็นตัวอย่างกลอน 4 2 กลอน 6 นะคะ เช่น อะไรบ้าง นักเรียนลองอ่านดูได้เลยนะคะ ต่อไปเป็น ตัวอย่างการเขียนแผนผังกลอน 6เราเรียนไปแล้วว่าแผนผังกลอน 6 มีลักษณะการเขียนแบบใดนะคะ ลองเขียนแผนผังดูลงในสมุดนะคะ 3 กลอน 8 กลอน 8 มีคณะดังนี้ก็คือ 1 บทมี 2 คำ กลอน 1 คำ ขออธิบายใหม่ sorry นะคะ ขอโทษทีนะคะนักเรียน กลอน 8 มีคณะดังนี้นะคะ 1 บทมี 2 คำกลอน 1 คำกลอนมี 2 วรรค 1 วรรคมี 7-9 คำกลอนนะคะยังตัวอย่างกลอน 8 นะคะ ที่ครูได้ยกตัวอย่างมาในสไลด์นี้ก็คือ แม่เรา ขอโทษทีค่ะ แม่รักเรามากเท่ากับเรารัก หวงในศักดิ์ศรีเท่ากับเราหวง น้ำใจแม่เหนือน้ำใจใครทั้งปวง เราจึงห่วงแม่เท่าห่วงเราเองนะคะ ลองเขียนแผนผังกลอน 8 ลงในสมุดดูซิว่านักเรียนจำได้หรือไม่นะคะ ต่อไปกลอนดอกสร้อยนะคะ กลอนดอกสร้อย1บทมี4คำกลอนนะคะ8วรรควรรคแรกมีคำว่าเอ๋ยวรรคสุดท้ายจบด้วยคำว่าเอ๋ยนะคะ เช่น ความเอ๋ยความรู้เป็นเครื่องชูชี้ทางสว่างไสวหมดโอกาสที่จะชี้ต่อนนี้ไป และห่วงใยอยากรู้ลงสู่ดิน อันความยากหากให้ไร้ศึกษา ย่นปัญญาความรู้อยู่แค่ถิ่น หมดทุกกลุกแต่กิจคิดหากิน กระแสวิญญาณงานเพียงนั้นเอ่ย อันนี้เป็นตัวอย่างกลอนดอกสร้อยนะคะลองเขียนแผนผังกลอนดอกสร้อยดูสิคะว่านักเรียนจำได้หรือไม่นะคะ ต่อไปกลอนสักวา กลอนสักวามีข้อบังคับเหมือนกลอนดอกสร้อยนะคะ แต่แตกต่างกันนะคะ ตรงที่วรรคแรกจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวา นะคะ เช่น สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล้อลามหยาบ แม้ล้อลามย้ำหยาบต้องปลาบปลื้มดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขมผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ใครฟังลมเลินหน้าละอาเอ่ย ใครฟังลมมือหน้าละอาเอ่ยนะคะขอโทษทีนะคะบางทีครูอ่านเร็วแล้วครูอาจจะอ่านผิดไปบ้างนะคะ ต่อไปนะคะลองเขียนแผนผังกลอนสักวาสิคะว่านักเรียนจำได้หรือไม่นะคะ กลอนนิราศนะคะต่อไปกลอนนิราศมีคำและสัมผัสเหมือนกลอนแปดแต่ขึ้นต้นด้วยวรรคที่2วรรครับ ยาวกี่บทก็ได้แต่จบด้วยคำว่าเอ่ยนะคะเนื้อหาแต่งเกี่ยวกับการเดินทางและรำพึงรำพันถึงคนรักนะคะ ต่อไปกลอนบทละครมีข้อบังคับเหมือนกลอน8นะคะถ้ากล่าวถึงตัวละครที่เป็นกษัตริย์เนี่ยจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเมื่อนั้นนะคะถ้ากล่าวถึงตัวละครอื่นจะใช้คำว่าบัดนั้นนะคะ ต่อไปกลอนเสภามีข้อบังคับเหมือนกลอน8นะคะ โคลงนะคะโคลงเนี่ยมีข้อบังคับคือ1คณะ2สัมผัสและก็3คำเอกคำโทนะคะโคลงมีอะไรบ้างมีโคลงอะไรบ้างมีดังนี้นะคะ1โคลง2สุภาพนะคะ2โคลง3สุภาพแล้วก็4โคลง4สุภาพครูจะอธิบายในโคลง4สุภาพนะคะที่นักเรียนได้เรียนในทุก วรรณคดีก็จะมีโคลง4สุภาพนะในโคลง พระราชวงศาวดารนะคะ1บทมี4บาทรวม30คำ1บาทมี2วรรคคือวรรคหน้าและวรรคหลังนะคะมีคำสร้อยได้2แห่งแห่งละ2คำ คือท้ายบาทที่1แล้วก็บาทที่3นะคะตัวอย่างก็ให้นักเรียนดูได้เลยนะคะตัวอย่างตามนี้เลยนะคะตัวอย่างโคลงสี่สุภาพนะคะ ในนักเรียนลองทบทวนสิว่านักเรียนสามารถเขียนแผนผังโคลงสี่สุภาพได้หรือไม่จำได้ไหม นะคะต่อไปฉันบังคับนะคะข้อบังคับของฉันคือ1คณะ2สัมผัสและ4คำครุ อินทรวิเชียรฉันท์นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะให้นักเรียนได้ดูของฉันนะคะนักเรียนลองเขียนแผนผังอินทร วิเชียรฉันท์นะคะขอโทษทีบางทีอาจจะอ่านผิดไปบ้างนะคะ ร่ายนะคะร่ายสุภาพนะคะบังคับ1คณะ2สัมผัส และ3คำเอกคำโทตอนจบต้องจบด้วยโคลง2สุภาพนั่นคือร่ายสุภาพนะคะร่ายยาวบังคับสัมผัสนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดทั้งหมด5ข้อนะคะให้นักเรียนได้ทดสอบทบทวนความรู้นะคะก่อนที่จะจบการเรียนในหน่วยการเรียนรู้การแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มในข้อที่1นักเรียนก็ตอบไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะลงในสมุดนะคะทดสอบนักเรียนตอบถูกหรือไม่นะคะ1ข้อบังคับการแต่งคำประพันธ์เรียกว่าอะไรคะตอบ ฉันทลักษณ์นะคะวงกลมอาจจะไม่ถูกต้องแต่ตอบคำว่าฉันทลักษณ์นะคะตอบว่าฉันทลักษณ์นะคะข้อบังคับในการแต่งคำประพันธ์ต้องมีฉันทลักษณ์นะคะ2ข้อใดไม่มีสัมผัสพยัญชนะนะคะ ตอบคอควายนะคะจำเริญตาพาใจให้สบายนะคะ ต่อไปข้อ3ข้อใดกล่าวไว้ไม่ถูกต้องนะคะ ตอบ คำว่าเมื่อนั้นในกลอนบทละครใช้เมื่อกล่าวถึงตัวละครที่เป็นกษัตริย์เท่านั้นนะคะ ต่อไปร่ายแต่ง รวมกับโคลงจะเรียกคำประพันธ์ชนิดใดคะตอบกาเพเรือนะคะและข้อสุดท้ายข้อ5นะคะอาจจะซ้อนกันไปนิดนึงในสไลด์นะคะร้อยกรองทุกชนิดมีข้อบังคับที่เหมือนกันคืออะไรคะ ตอบสัมผัสนะคะทุกชนิดจะต้องมีสัมผัสนะคะในวันนี้นะคะในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะการแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพนะคะก็ครูได้อธิบายไปแล้วว่าร้อยกรองคืออะไรฉันทลักษณ์มีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างกลอน8กลอนสูกลอน4กลอน6ร่ายโคลงฉันนะคะ นี่กรนิราศเป็นอย่างไรกลอนสักวาเป็นอย่างไรกลอน8เป็นอย่างไรกลอน6กลอน4เป็นอย่างไรรายละเอียดนะคะอยู่ในคลิปการสอนที่ให้นักเรียนทบทวนมานี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็อาจจะมาเจอกัน ในคลิปต่อไปในเรื่องอื่นๆได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักภาษาในหน่วยการเรียนรู้หลักภาษานะคะให้นักเรียนนะคะทบทวนบทเรียนนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจให้ชัดเจนเกี่ยวกับการแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพนะคะให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะขอนักเรียนนะคะ ตั้งใจดูคลิปการสอนแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับครูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนนะคะอธิบายการแต่งบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียนแล้วพบกันในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ